รถ MG ES5 ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นก้าวสำคัญขององค์การขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยโฉบเฉี่ยวและรูปทรงที่สื่อถึงความมั่นใจบนท้องถนน รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดทุกสายตาพร้อมมอบสมรรถนะที่น่าประทับใจ กระจังหน้าเอกลักษณ์ของ MG ถูกปรับให้เข้ากับดีไซน์รถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ผสานเข้ากับไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมและเส้นสายที่ไหลลื่นตลอดทั้งคัน ทุกมุมมองของ อี เอส ห้า สะท้อนถึงความสมดุลระหว่างสไตล์และประสิทธิภาพเพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นและเงียบสงบ ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าของ อี เอส ห้า ซึ่งติดตั้งอยู่ใต้พื้นรถมอบการเร่งที่ฉับไวระยะทางวิ่งที่เพียงพอและความน่าเชื่อถือสูงแบตเตอรี่ความจุสูงรองรับการชาร์จเร็ว ช่วยให้คุณขับขี่ทั้งในเมืองและออกนอกเมืองได้อย่างไร้กังวล มอเตอร์ไฟฟ้าส่งแรงบิดทันทีทำให้การขับในเมืองคล่องตัวและการขับทางไกลราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือทริปพักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์ อี เอส ห้า ก็พร้อมมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวล เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและทันสมัย พื้นผิวสัมผัสนุ่มตกแต่งอย่างประณีตต่อ พร้อมดีไซน์ที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่บนคอนโซลกลางรวมฟังก์ชันนำทาง ความบันเทิงและการตั้งค่ารถไว้ในที่เดียวหน้าปัดแสดงผลแบบดิจิตเต็มรูปแบบให้ข้อมูลชัดเจนและแม่นยำ ไฟสร้างบรรยากาศระบบชาร์จไร้สายและฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงเพิ่มความสะดวกสบาย ที่นั่งกว้างขวางรองรับผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้อย่างดี MG ES ห้า โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบกล้องมองรอบคันเพื่อการจอดในเมืองอย่างแม่นยำ MG Pilot ระบบช่วยขับอัจฉริยะของแบรนด์จะทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและไร้กังวล ด้านการใช้งานก็ครบครันพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่เบาะที่นั่งพับปรับเปลี่ยนได้และช่องเก็บของหลากหลายจุดเด่นอย่างหลังคาพาโนรามาเพิ่มความโปร่งสบาย และระบบปรับอากาศแยกอิสระซ้ายขวาให้ความเย็นที่ลงตัวสำหรับทุกคนในรถ สมรรถนะของ อี เอส ห้า ก็น่าประทับใจด้วยการเร่งที่รวดเร็วพวงมาลัยตอบสนองไวและระบบกันสะเทือนที่ลงตัวระหว่างความนุ่มนวลกับการควบคุมที่ดี โหมดการขับขี่ที่หลากหลายให้คุณเลือกปรับตามสไตล์ของตัวเอง ทั้งโหมดประหยัดพลังงานและโหมดสปอร์ต ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับช่วยชาร์จแบตเตอรี่ขณะขับ เพิ่มประสิทธิภาพโดยรวม การชาร์จก็ง่ายและสะดวก อี เอส ห้า รองรับทั้งการชาร์จบ้านแบบ เอ ซี และชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ซึ่งสามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงที่สถานีรองรับ และด้วยเครือข่ายบริการของ MG ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องการเป็นเจ้าของและดูแลรถยนต์ไฟฟ้าจึงไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป MG ES ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่คือบทพิสูจน์ของความตั้งใจจริงจากแบรนด์ที่มุ่งสร้างอนาคตแห่งการขับเคลื่อนอย่างยั่งยืน ด้วยดีไซน์ที่กล้าแตกต่างเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและการใช้งานที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน รถคันนี้คือคำตอบของผู้ที่ต้องการก้าวสู่การขับขี่พลังงานสะอาดอย่างมีสไตล์